พี่หนุ่ย พี่ หนูมีอะไรจะถาม พี่ หนูมีอะไรจะถาม
อะไร
ได้ไปวัดมาจริงหรือเปล่า
มึงให้กูไปไหนยังไม่ได้ไปวัดให้กูไปไหน
ไม่ใช่กลับมาแล้วนอนเลยอะ
กูเพลีย
หรอ วันนี้ไม่วิดีโอคอลมาเลยนะ แล้วเสียงในวัดเงียบมาก
คนเยอะ
ใช่หรือเปล่า
ตอนที่มึงกูไม่ได้โทรหามึงอ่ะกูอยู่ในห้องน้ำ
จริงเหรอ
เออ
เร็ว
มึงจะเค้นเอาอะไรกับกูวะเนี่ย
เร็วเร็ว
อะไร
ตังทอน
ร้อยหนึ่งอ่ะ
เออ
ก็กูกลับมากูเติมมันมาหกสิบ
เออ
แล้วซื้อลูกชิ้นไปสองไม้ไม้ละสิบ
เออ
เหลือยี่สิบเมื่อกี้เป๊ปซี่
ไม่ค่ะสิบบาท สิบบาท
มี มึงอย่าอะไรกูมากมายเลยครับกูรำคาญมึงจะนอนอยู่ใช่ไหม
ตังทอนสิบบาท
มากูจะนอน
พี่ อย่ามาแกล้งขึ้นเสียงแบบนี้นะ สิบบาท
โอ้โหกู เอาแมสไปใช่ไหม
สิบบาท
ไม่มี
เฮียจริงๆอย่าให้รู้อย่าให้หนูรู้นะว่าไม่ได้ไปวัดอ่ะ
มึงไม่ถามคนที่วัดแล้วกูไปเปล่า
อ๋อได้
เออมึงโทรไปถามหมดเลย
เออได้ เดี๋ยวถาม